สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะลองเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาทำขนมอร่อยๆง่ายๆทานกันนะคะ วัสดุก็ง่ายค่ะ เริ่มต้นจากโอริโอ้นะคะ แล้วก็ มีถุงพลาสติกสองใบค่ะ แล้วก็นมสดนะคะ นมสดนี่เราแช่ในช่องฟรีซมาแล้วนะคะ จนแข็งดีแล้ว แล้วก็นมข้นหวานค่ะ อันนี้เหลือนิดหน่อยเอง ค่ะ เราก็มาเริ่มต้นขั้นตอนการทำแบบง่ายๆเลยนะคะ เมนูที่จะทำนี้ก็ชื่อว่าบิงซูนะคะ เชื่อว่าเด็กๆหลายคนก็เคยรับประทานแล้วนะคะ บิงซูก็คือน้ำแข็งเกล็ดหิมะสไตล์เกาหลีค่ะ เดี๋ยวเราเอาเอาอันที่ไม่สวยใส่เข้าไปในซองก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาอันที่สวยๆหน่อยนะคะ เราจะตัดครึ่งเพื่อเอาไว้ตกแต่งค่ะ ก็เคยไปซื้อที่ร้านทานนะคะ ก็อร่อยดีนะคะ แต่ว่าราคาหลายบาทมากเลย นี่ค่ะ เริ่มต้นไม่ยากเลย ก็เราก็ใช้อุปกรณ์ที่บ้านที่หาง่ายๆเลยค่ะ ถ้าใครมี ที่นวดแป้งก็ใช้ที่นวดแป้งก็ได้นะคะ แต่ที่บ้านพี่ไม่มีที่นวดแป้ง ใช้สิ่งนี้เลยค่ะ อยู่ในครัวไทยแน่นอน ก็คือสากนั่นเองค่ะ ใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะ ที่จะนำมาบด คุกกี้ในซองแบบนี้ได้นะคะ เราก็บดๆให้ทั่วๆค่ะ เราก็ถ้าอยากต้องการละเอียดมากนะคะ เราก็แผ่ๆให้เยอะๆเลยค่ะ แล้วเราก็บดๆอย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำส่วนนี้ไปพักไว้ก่อน แล้วก็ตามด้วยการแกะนมเทใส่ในถุงพลาสติกอีกใบนะคะ แล้วก็เริ่มต้นการ ทุบเลยค่ะ แต่ว่ามีประสบการณ์จากการทุบในครั้งนี้มากๆเลย ก็คือว่าเราไม่ควรที่จะ วางนมให้อยู่ใกล้ก้นถุงมากเกินไปนะคะ เพราะว่าบางครั้งที่เราทุบจะมีลมอยู่ในถุง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง หลังจากที่เรา ทุบนมใกล้ก้นถุง อ้ายกระเด็นออกไปแล้วค่ะ <laughs> ก็คือว่าเป็นความผิดพลาดและเป็นประสบการณ์นะคะ ครั้งต่อไปก็จะไม่พลาดแล้วค่ะ ก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ คือถุงทะลุออกไปค่ะ ก็คือมีประสบการณ์ว่าเราควรจะ ให้ถุงนี้อย่ามีลมเยอะเกินไปค่ะ แล้วก็ให้นมอยู่ส่วนส่วนกลางๆถุงนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะมันไม่แตกระเบิดออกมาค่ะ แต่ยังไงก็ตามเราจะต้องได้กินบิงซูนะคะ เราก็พยายามค่ะ แม้กระทั่ง จะหายไปบางส่วน โถนมอันน้อยนิดหายไปบ้างแล้วนะคะ บางส่วน แต่ก็ยังได้ทานอยู่แน่นอนค่ะ เรามาทำขั้นตอนต่อไปด้วยกันเลยค่ะ ด้วยการเท เกล็ดน้ำแข็งของเราเนี่ยนะคะ ซึ่งเกล็ดน้ำแข็งที่ได้จากการแช่เราเอามา ทำแบบนี้นะคะ ก็จะนุ่ม มีเนื้อนุ่มกว่าการที่เราจะใช้น้ำแข็ง น้ำแข็งก้อนนะคะ ที่มันเป็นน้ำแข็งใสๆนะคะ อัน อันนี้จะเนื้อนุ่มกว่ามากๆเลยค่ะ แล้วก็โรยโอริโอ้ตามด้วยนมข้นหวานเลยค่ะ แล้วก็โอริโอ้ทับอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตอนที่ไปทำที่ร้าน ตอนที่ไปทานที่ร้านนะคะ เขาจะมีไอศกรีมด้านบนมาให้อีกหนึ่งลูกด้วย แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราก็ทำทานเท่าที่มีนะคะ ใครมีไอศกรีมก็ใส่เพิ่มด้านบนเพื่อความสวยงามและความอร่อยอร่อยเพิ่มเติมได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้เรามีเท่านี้ก็สำเร็จแล้วค่ะ บิงซูโอริโอของเรา ราดด้วยนมข้นหวานอีกหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อความหวานมันเลย ร้านที่เคยไปทานนะคะ ก็ สองร้อยยี่สิบ บาท บางร้านก็เห็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็มีนะคะ แต่ว่า อันนี้เราก็ทำที่บ้านทำทานเองง่ายๆในวันหยุดหรือว่าวันที่เรามีเวลานะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะตักให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย หน้าตาเหมือนที่ร้านเราไปทานเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะชิมดูนะคะว่ารสชาติเหมือนไหม อืม แบบนี้เลยค่ะ ใช่เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับวันหยุดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ